สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ไรพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดค่ะ แต่ว่าวันนี้มาป่าใหม่ ไม่รู้ว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่านะคะ วันนี้ลองมาสำรวจป่าใหม่ มาเจอธารน้ำไหล ได้ยินเสียงก็เลยเดินตามเสียงน้ำมา นี่ค่ะ น้ำใสมากเลย ดูวิวค่ะ สวยมาก เดี๋ยวลงไปถ่ายธารน้ำให้เพื่อนๆดูกัน นี่ค่ะ โห น้ำใสมาก วิวก็สวย ดูค่ะ แต่พี่ไรจะไม่ข้ามไปฝั่งโน้นค่ะ จะหาอยู่ฝั่งนี้ ถนนอยู่ด้านบนนะคะ ด้านที่พี่ไรกำลังถ่ายอยู่ ค่ะ จะเดินดูแถวนี้สักแป๊บหนึ่งว่าจะมีเห็ดให้เก็บไหม เห็นพูนๆเต็มไปหมดแต่ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เห็ดค่ะ เดินดูสักแป๊บหนึ่งถ้าเกิดไม่เจอเห็ดก็จะเดินไปหารถ แล้วก็ไปหาที่อื่นต่อค่ะ มากแต่ไม่รู้ไปลงป่าไหนดีค่ะ ไม่เคยไปไม่รู้ว่าตรงไหนมีเห็ด เห็นมีรอยคนขุดเต็มเลย ไม่รู้ว่ารอยคนขุดหรือว่า รอยสัตว์ค่ะ ตรงนี้ใช่หรือเปล่าเห็นพูนๆอีใช่แล้ว ดูค่ะ ซ่อนอยู่ข้างล่าง พูนนิดเดียวแทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะ โห ดอกตุ้ม นี่สวยมากเลยดู ดูตรงนี้ค่ะ มีสัตว์แทะออกมา กินไปแล้วดอกหนึ่ง มาดูข้างล่างเห็นตรงนี้พูนๆโอ้อีกดอกหนึ่งค่ะ อยู่ข้างล่าง โอ้โห สวยมากเลย เหลือไว้ให้ดอกหนึ่ง มาก ดอกที่เขากินไปก็น่าจะใหญ่ดูค่ะ ยังดีที่เหลือไว้ให้ดอกหนึ่ง น่าจะเป็นกวาง ดูค่ะ เจออีกแล้วค่ะ ดอกนี้พูนขึ้นมาข้างบน อุ้ยเสียแล้ว เจออีกแล้วค่ะมาดูกันว่าใช่เห็ดหรือเปล่า นี่ใช่แล้ว พี่สาวบอกว่าเขาเจอตรงนู้นอีกเดี๋ยวพี่ไรจะไป เก็บแล้วก็มาตัดขาด้วยกัน นะคะพี่สาวอยู่ตรงนั้น นี่ค่ะที่พี่สาวเจอไว้ โอ้โห สวยเลยค่ะ <laughs> ดูพี่สาวบอกว่า ถนนด้านโน้นมีดอกนึงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ โอ้โห พูนขึ้นมาข้างบนสงสัยเสียแล้วค่ะถ้าเกิดว่าสูงใหญ่โตขนาดนั้น ว่าด้านบนก็มี <laughs> ด้านบนก็เห็นมีพูนๆ อันนี้ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ใช่หรือเปล่า พูนขึ้นมาอุ้ยใช่แล้วหลายดอกเลยค่ะ นี่มาดูกันว่าใช้ได้หรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวพี่เราจะตัดขาเอาค่ะใบมันเสียแล้ว ขายังแน่นอยู่ แต่ว่าใบใบเริ่มเสียแล้ว ขาไม่ค่อยใหญ่ ตรงนี้มีหลายดอกเลย นี่ได้แต่ขา ได้ขาก็ยังดี เดี๋ยวไปดูดอกนั้นกันค่ะที่เห็นไว้เมื่อกี้ โอ้โหใหญ่จริงๆ แต่ว่าน่าจะเสียแล้วค่ะจะถ่ายให้เพื่อนๆดู โอ้โห ดูมือพี่เลยเล็กไปเลย สุดยอดเห็ด ใหญ่จริงๆเดี๋ยวจะถอนขึ้นมาดูกัน เผื่อขาจะใช้ได้ อู้ยังแน่นอยู่ค่ะ ดู โอ้โห ใหญ่ยิ่งกว่าร่มอีก <laughs> ใหญ่เหมือนร่มเลย ดูค่ะ ขายังแน่นมาก เดี๋ยวน่าจะใช้ได้ค่ะขา เดี๋ยวพี่เลยจะตัดเอา ตอนนี้จะมาตัดขากัน แล้วก็ในนี้มีอีก สองดอกค่ะ อันนี้ยังเป็นดอกตูมอยู่ คราวนี้มาดูดอกยักษ์กันค่ะ เห็ดยักษ์ ดู โอ้โห ใหญ่จริงๆ ขายังแน่นมากเลย ไม่เสียค่ะ ดู ขายังกรอบอยู่เลย โชคดีขาใช้ได้ หนักมากเลย หนักจริงๆ เดี๋ยวพี่ไรต้องชั่งแล้วค่ะดอกนี้ วันนี้แฟนพี่ไรเอาตาชั่งมาด้วย เดี๋ยวต้องลองชั่งว่าหนักเท่าไหร่ น่าจะสองกิโลได้นะคะ เดี๋ยวพี่ไรเก็บอันนี้ ใส่ถังก่อน สาวบอกตรงนี้มีดอกนึงเดี๋ยวพี่ไรจะไปเก็บกันอุ้ยสองดอกค่ะไม่ใช่ดอกเดียว นี่ ขายังแน่นอยู่ค่ะ ตรงนี้สองดอก พี่ไรตัดขาตรงนี้เลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวค่อยไปตัดฝั่งนู้นโอ้โหดูสองดอกนี้ โอ้ดูติดกันทำให้ ดอกนี้เสียไปเลย เสียไปนิดนึง ดอกใหญ่มาก เห็ดบานแต่ไม่เสียค่ะขายังแน่นมาก นี่ โอ้โหดูแถวนี้ โอ้โหเสียดายมากเลย อุ้ยขายังดีอยู่เดี๋ยวพี่ไรจะเอาขาดูค่ะ ตัวอะไรไม่รู้กิน กวางกินไปข้างนึงค่ะเดี๋ยวพี่ไรจะเอา อีกข้างนึง แล้วก็ขาก็ยังดีอยู่ นี่ค่ะโอ้โห ไปเก็บค่ะ ดูตรงนี้เขาหากองไว้ตรงนี้ให้ ตรงนี้ด้วยค่ะ ตรงนี้มีดอกใหญ่ดอกนึง อุ้ยแน่นมาก โอ้ ดอกนี้ก็ใหญ่ดอกนี้ก็ยังไม่ไม่เสียค่ะ ใช้ได้ ดอกใหญ่ก็ตัดไม่ค่อยถนัด นี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่อเห็นตรงนี้พูนๆ อุ้ยดอกตูมค่ะ ดอกเล็ก มาดูตรงนี้ตรงนี้ด้วย โห อันนี้เสียแล้ว ไม่รู้ตัวอะไรกิน อุ้ย นี่ค่ะพี่เลยเดินข้ามมาเกือบเกือบจะเหยียบ เห็นพูนๆตรงนี้ นี่ เกือบเหยียบไปแล้วค่ะดูดอกตูม โอ้ดูดอกเล็ก พี่เราจะเก็บดอกเล็กเอาไว้เผื่อไปล้างแล้วก็ใช้ได้ นี่ค่ะ สวยมากเลย โหดอกนี้ ดอกนี้ก็ใช้ได้อยู่ค่ะขายังดีอยู่เดี๋ยวพี่ไรจะตัดขาเอา ไม่ใช่สัตว์แทะนะคะมันใหญ่มันบานจนแตกเอง ดูค่ะขาใหญ่มาก นี่ค่ะข้างในไม่ได้เป็นแมง เดี๋ยวจะเอาไปเอาขาไปทอดค่ะ ชุบแป้งทอดหรือว่าย่างก็ได้ค่ะอร่อย ดูค่ะ เฉพาะขาก็ได้มาเบ้อเร่อเลย หนักมาก ดูค่ะ เมื่อกี้พี่ไรได้ถังใหม่มาเปลี่ยนถังกับพี่สาวค่ะ ของพี่ไรเต็มแล้ว ตอนนี้ก็จะเต็มอีกแล้วค่ะดู อู้แน่นมาก โอ้โห ดูขา ขาใหญ่มากค่ะ ชอบลุ้นตรงขาใหญ่ค่ะ เวลา เวลาเก็บเห็ด โอ้ด้านนี้โดนกินไปแล้วนิดนึง ดูค่ะข้างในยังขาวจั๊วเลยไม่เป็นแมง ดูเขากินฟองน้ำหมดเลย ไม่มีฟองน้ำแล้ว ดอกตุ้มค่ะ ถ้าเกิดหัวเห็ดผึ้งเป็นแป้งๆแบบนี้นะคะ เห็ดแน่นมากเลยหนักมาก เป็นแป้งๆแล้วก็ สีจะเข้มค่ะ แดงเข้มเลย ดูสองดอกนี่ค่ะ ออกมาสูงข้างบนเลย